ออกแบบลายเซ็น เซ็นอย่างไรให้ชีวิตมันเฮง ปัง เซ็นอย่างไรให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ออกแบบลายเซ็นเฉพาะบุคคล กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ดวงรายสัปดาห์นะครับ ของชาวลัคนาราศีกรกฎในสัปดาห์หน้านี้ ก็นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ ที่ ยี่สิบหก กันยายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนากรกฎนะครับ คุณจะมีเขาเรียกว่าเหมือนกับ ชาร์จแบตเตอรี่ไว้อย่างเต็มที่นะครับทำให้มีพลังในการทำงานหรือความคิดสร้างสรรค์ต่างๆที่ดีอย่างยิ่ง ต้องบอกว่าวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ วันพุธวันพฤหัสเป็นสามวันที่ดีมากในเรื่องของผลงาน แล้วคุณก็จะมีความรู้สึกแฮปปี้แล้วก็สบายใจกับสิ่งรอบๆตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนวันอังคารที่ซินแสหมิงได้เว้นไว้นั้น ผมอยากจะบอกว่าเป็นวันอังคารที่คุณต้องระมัดระวังเรื่องของคำพูดนิดนึงนะครับ การเจรจาต่างๆ ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดหรือในทางกลับกันคืออาจจะมีคนมาพูดจาไม่ดีใส่คุณน่ะ ทำให้คุณมีความรู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจไม่แฮปปี้นัก ไปดูนะวันอังคารนะครับ วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พอมาถึงวันศุกร์นะครับ เป็นวันที่คุณเองจะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย อาจจะแปลความหมายถึงเรื่องของสุขภาพของตัวคุณเอง นะครับ อาจจะเอ่อไม่ค่อยโอเคนัก หรือมีความรู้สึกว่าวันนี้เรามีความรู้สึกอ่อนล้ายังไงชอบกลนะครับ ในวันศุกร์นะครับ พอเป็นวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้น ก็จะมีวันอาทิตย์อีกวันหนึ่งที่อาจต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินการทองนิดนึง ใครที่จะมาขอหยิบขอยืมหรือขอความช่วยเหลือใดๆให้นึกถึงที่ซินแสหมิงบอกว่ามันจะนำไปสู่การขัดแย้งภายหลัง เช่น เมื่อเราช่วยเหลือไปแล้วแทนที่จะเป็นบุญเป็นคุณหรือเป็นการรู้สึกเอ่อเกรงใจต่อกันกลับกลายเป็นเอ่อเป็นศัตรูกันขึ้นมาซะอย่างนั้นในอนาคต ฉะนั้นก็หลีกเลี่ยงกันให้หยิบให้ยืมต่างๆนะครับ อย่าง ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยพูดง่ายๆเลยคือมันมีดาวอ่ะที่ที่โยกหน้าโยกหลังคุณอยู่หลายดวงไม่ว่าจะเป็นดาวพุธที่โยกหน้าดาวอังคารที่โยกหน้าดาวอาทิตย์ที่โยกหน้าแล้วก็ยังมีดาวราหูที่โยกหลังอยู่นะครับแล้วช่วงประมาณเอ่อไปปลายสัปดาห์ดาวจันทร์ก็มาร่วมด้วยถึงบอกว่าจันทร์กับราหูมาอยู่ด้วยกันช่วงไปปลาย เอ่อสัปดาห์เนี่ยมันเป็นอยู่ในเรือนลาภะไงก็ระวังเรื่องการเงินหน่อยแต่ว่าพูดถึงแล้วโยกเกณฑ์ต่างๆที่ซินแสหมิงได้พยากรณ์ไว้ตรงนี้ก็ยังถือว่าเป็นโยกเกณฑ์ที่ดีของชาวลัคนากรกฎนะครับผมเชื่อมั่นว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ดาวมันมีความ โคจรกันอย่างเหมาะสมตรงนี้ทำให้ชะตาชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างแน่นอนนะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยต้องบอกว่าดาวศุกร์ยังคงครองอยู่ในเรือนพันธุซึ่งเป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้อง เอ่อต่างๆหลายคนนะไม่ทราบนะครับว่านอกจากเวลาเราดูดวงแล้วเนี่ยเรื่องคู่ครองเมื่อเราไปดูในเรือนของคู่ครองหรือว่าเรือนปัตตนิแล้วนั้น หรือดูจากดาวศุกร์แล้วนั้นดูจากดาวเจ้าเรือนคู่ครองแล้วนั้นสิ่งที่ละเลยไม่ได้เลยคือต้องดูดูที่เรือนครอบครัวด้วยบางคนดาวคู่ครองอาจจะไม่โอเคนักในพื้นฐานดวงแต่ถ้าเกิดดาวครอบครัวนั้น เดินอยู่ในตำแหน่งที่ดีมันก็จะแปลความหมายไปได้ว่าความรักนั้นนะครับ ไปได้ในทิศทางที่ดีเชกเช่นเดียวกับชาวลัคนากรกฎที่ตอนนี้ดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนพันธุเรือนครอบครัว นะครับมันก็จะมีอะไรดีๆในเรื่องของความรักเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกเบิกบานใจมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในใจทำให้เรามีความรู้สึกแฮปปี้และมีความสุขกับมันนี่คือชาวลัคนากรกฎนะครับที่ยังโสดอยู่ แล้วดวงออกมาแบบนี้แสดงว่าคุณจะต้องมีความรักเข้ามาแน่ๆนะครับแล้วก็จะเป็นความรักที่ดีสำหรับชาวลัคนากรกฎซึ่งก่อนหน้านี้กรกฎความรักไม่ค่อยดีเลยนะในช่วงที่ผ่านๆมานะครับ ส่วนชาวลัคนากรกฎที่มีครอบครัวหรือมีคนรักอยู่แล้วความสัมพันธ์ก็ไปได้ดีครับด้วยอิทธิพลตรงนี้จะแปลความหมายถึงสิ่งที่ดีทำให้ชาวลัคนากรกฎนั้นแฮปปี้เกี่ยวในครอบครัวเกี่ยวความรัก ได้นะครับขอให้โชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล